ที่ใหม่กันเลยค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4 จะ 5 โมงแล้วนะ อยู่ที่ดอยกิ่วลมอำเภอปาย สวย คนที่ไม่มาก็พลาดนะคะ <laughs> พอแล้ว พระอาทิตย์ นี่ครับ แม่เหรอ
这次我真的睡着了。
ค่ะ เราไปต่อกันที่บ้านรักไทยกันเลยนะคะ ทุกคนคืนนี้เรานอนที่บ้านรักไทยนะคะ สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ ที่รีสอร์ท เฉิงฟงรีสอร์ทนะคะ ทุกคนที่นี่อยู่ที่บ้านรักไทยนะคะ เมื่อคืนนี้เจ้าของรีสอร์ทเขา ยกเรา ลงมาที่นี่แล้วก็ขึ้นมาบนที่พักตรงนี้นะคะ แล้วก็ตอนเช้าเนี้ย เดี๋ยวเจ้าของรีสอร์ทเขาก็จะมาพาเราขึ้นไปที่ซุ้มประตูนี้นะคะ จะได้ออกไปขึ้นรถกันค่ะ แล้วก็จะไปเที่ยวที่ถนนคนเดินนะคะ ไปกันเลยค่ะ จะพาไปดูบรรยากาศแถวนี้กันนะคะ ทุกคนดูนะคะ หมู่บ้านรักไทยที่นี่นะคะ ทุกคนดูบรรยากาศดีดีนะคะ ทุกคนคะ เหมือนอยู่ประเทศจีนกันเลยค่ะ ทุกคน ดูกันเลยค่ะ ว่ามันเนี่ยสวยงามขนาดไหนนะคะ ค่ะ เรามาต่อกันที่ทะเลสาบ ในหมู่บ้านรักไทยกันนะคะ ช่วงเช้าๆจะมีพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ จะสะท้อนด้วยพระอาทิตย์ในน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มันจะมีหมอก น้อยๆออกบนผิวน้ำนะคะ ทุกคน ถ้ามาช่วงเช้าๆอ่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็จะดีดีนะคะ ทุกคนคะ ใครตื่นเช้าๆมาดูเนี่ยจะดีมากเลยค่ะ แล้วก็มันจะมีถนนคนเดินตรงนี้นะคะ อยู่ที่บ้านรักไทยแถวนี้นะคะ ทุกคน ตรงเนี้ยมันจะเป็นเนี่ยดูสิวิวสวยมากเลย ตรงนี้มันจะเป็นช่วงที่แบบ วิวสวยๆเนี่ยถ่ายได้ไม่หมดก็เลยเอารูปภาพมาลงให้นะคะ วิวก็จะประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ทุกคนถามว่าสวยไหมสวยค่ะ สวยมากค่ะ ถ้าทุกคนได้มาก็ต้อง ไม่พลาดเลยนะคะ ที่ตรงนี้ทุกคนจะมาพบปะกันที่ตรงนี้กันนะคะ ค่ะที่หมู่บ้านรักไทยเราก็จะไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะไปเที่ยวกันที่ปางอุ๋งนะคะ